ปั้นแล้วครับติดปั้นแล้ว คุณที่กำมาจุ่มไม่กับว่าอะไรกวักกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ตรงกวางแล้วครับ ได้ไปว่าหนึ่งทีแล้วครับ จุ่มวาว กันเลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วครับ แรงแต่วันรองตาครับ ตาไม่ค่อยเห็นครับ ป้านแล้วนะครับ ติดป้านแล้วครับ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่ติดตามครับ คืออยากจ้างงานตัวมาได้ครับ จูนนก หนึ่งเพจเก้าเก้าที่หนึ่งครับ แต่กดเขียนไว้ได้ใต้คลิปกับเบอร์ตัว แค่แต่ย่อยทำมาตามคิวไปครับ ตรงนี้ก็ทำยาวๆเลยครับ ประตองกว้างเลยครับนู่นครับ ข้างหน้าก็ก็เก็บเกี่ยวแล้วครับ จุ่มวาวกันลา โอเคครับขอบคุณมากๆครับตามติดตามครับ